ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 160 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้า พระองค์นั้น เราทั้งหลายนั้นเป็นผู้ที่ได้สั่งสมบุญมาดีแล้ว ทั้งในอดีตจึงเป็นปัจจัยอันประเสริฐอย่างยิ่ง ที่ทำให้เรานั้นได้มีโอกาสมาพบพระพุทธศาสนา และได้ก้าวมาสู่การศึกษาปริยัติสัจธรรมอันประเสริฐ ซึ่งแน่นอนว่านั้นคือข้อปฏิบัติของพระบรมศาสดา และหมู่พระอริยสาวกทั้งหลายที่ได้ประพฤติปฏิบัติไปแล้ว เป็นทางอันประเสริฐที่ท่านเหล่านั้นได้ก้าวไปสู่ความพ้นจากทุกข์เป็นอเนกทั้งที่มีแล้วในอดีต ในปัจจุบัน และจักมีในอนาคต เมื่อเราทั้งหลายนั้นได้เชื่อมั่นในพระตถาคตเจ้า ก็ย่อมเชื่อมั่นในพระธรรมคำสอน ที่พระองค์นั้นได้ทรงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผย เพื่อให้เหมาะกับเราทั้งหลายที่เกิดมาในภายหลังค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ เราจึงไม่ต้องเชื่อใครนอกจากพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาผู้สูงสุด ซึ่งได้ทรงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยเอาไว้ แม้การพยากรณ์ตนเองว่าได้เป็นผู้หลุดพ้นแล้วจากอบายสี่ นั้นก็คือการก้าวไปสู่ความเป็นพระโสดาบัน ซึ่งพระองค์นั้นก็ได้ให้หลักการเอาไว้ในแว่นธรรม ซึ่งเป็นเครื่องมือที่อริยสาวกมีไว้ ในกรณีที่ประสงค์จะพยากรณ์ตนเองได้ด้วยตนเองว่าเราหมดสิ้นเหตุที่ให้ไปเกิดในนรก หมดสิ้นเหตุที่ให้ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน หมดสิ้นเหตุที่ให้ไปเกิดในแดนเปรต หมดสิ้นเหตุที่ให้ไปสู่อบาย ทุคติและวินิบาตแล้ว เราเป็นพระโสดาบัน ไม่มีทางตกต่ำ มีความแน่นอนที่จะสำเร็จโพธิในวันข้างหน้า นี้คือคำที่พระบรมศาสดานั้นได้ทรงตรัสเอาไว้สำหรับแว่นธรรม ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงได้ตรัสต่อไปว่า เครื่องมือที่อริยสาวกนั้นพึงมีคือพระอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ต้องประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า อันประกอบด้วยองค์เก้าคืออรหัง คือเป็นผู้บริสุทธิ์ไกลจากกิเลส ทำลายกรรมแห่งสังสารจักรได้แล้ว เป็นผู้ควรแนะนำสั่งสอนผู้อื่น ควรได้รับความเคารพบูชาเป็นต้น ในพระบริสุทธิคุณนั้นประกอบด้วยข้อสำคัญอีกก็คือ วิชาจรณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาคือความรู้และจรณะคือความประพฤติซึ่งบุคคลผู้ปรารถนาจะตรัสรู้จะต้องประกอบด้วยองค์คุณทั้งวิชาและจรณะทั้งสองประการนะคะซึ่งเราก็ได้ศึกษากันมาแล้ววิชา3และจรณะ15ค่ะในข้อ9นะคะคือภควาทรงเป็นผู้มีโชคคือจะทรงทำการใดก็ลุล่วงปลอดภัยทุกประการหรือเป็นผู้จำแนกแจกธรรมซึ่งเราก็ศึกษาโดยหัวข้อกันไปก่อนนะคะส่วนพระมหาปัญญานั้นก็คือสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบเองณโพธิมนซึ่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นั้นเป็นเยี่ยงนี้จะต้องบำเพ็ญบารมีบริบูรณ์เพื่อตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ส่วนข้อโลกวิทูเป็นผู้รู้แจ้งโลกคือทรงรู้แจ้งสภาวะอันเป็นคติธรรมดาแห่งโลกคือสังขารทั้งหลายทรงอย่างทราบอัธยาศัยสันดานแห่งสัตวโลกทั้งปวงผู้เป็นไปตามอำนาจแห่งคติธรรมดาโดยถ่องแท้เป็นเหตุให้ทรงดำเนินพระองค์เป็นอิสระพ้นจากอำนาจครอบงำแห่งคติธรรมดานั้นและทรงเป็นที่พึ่งแห่งสัตว์ทั้งหลายผู้ยังจมอยู่ในกระแสโลกได้ ส่วนข้อสุดท้ายของพระปัญญาคือพุทโธเป็นผู้ตื่นและเบิกบานแล้วคือทรงตื่นเองจากความเชื่อถือและข้อปฏิบัติทั้งหลายที่ถือกันมาผิดๆด้วยทรงปลุกผู้อื่นให้พ้นจากความหลงงมงายด้วยอันหนึ่งเพราะไม่ติดไม่หลงไม่ห่วงกังวลในสิ่งใดๆมีการคำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนเป็นต้นจึงมีพระทัยเบิกบานบำเพ็ญพุทธกิจได้ถูกต้องบริบูรณ์โดยถือธรรมะเป็นประมาณการที่ทรงพระคุณสมบูรณ์เช่นนี้และทรงบำเพ็ญพุทธกิจได้เรียบร้อยบริบูรณ์เช่นนี้ย่อมอาศัยเหตุคือความเป็นผู้ตื่นและย่อมให้เกิดผลคือทำให้ทรงเบิกบานด้วยส่วนในข้อพระมหากรุณา อันประกอบด้วยสุขโตเป็นผู้เสด็จไปดีแล้วคือทรงดำเนินพระพุทธจริยาให้เป็นไปโดยสำเร็จผลด้วยดีพระองค์เองก็ได้ตรัสรู้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพุทธกิจสำเร็จประโยชน์ยิ่งใหญ่แก่ชนทั้งหลายในที่ที่เสด็จไปและได้ประดิษฐานพระศาสนาไว้แม้ปรินิพพานแล้วก็เป็นประโยชน์แก่มหาชนสืบมาจนมาถึงพวกเราแม้ในการปัจจุบันนี้นะคะ เราทั้งหลายอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่อลังการมาก เพราะนั้นหมายถึงว่าย่อมเป็นปัจจัยแห่งการจะแทงตลอดในอริยสัจสี่ด้วยอริยมรรคมีองค์8ถึง4ขั้นตอนนะคะ คือด้วยขั้นตอนของความเป็นพระโสดาบันไปจนถึงความเป็นพระอรหันต์ซึ่งเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เหนือทรัพย์ทั้งปวงไม่ว่าจะในเทวโลกพรหมโลกไม่พึงกล่าวแม้ในมนุษยโลกค่ะ ทรัพย์เหล่านั้นย่อมมีการสิ้นไปเสื่อมไปตามอายุของผู้ที่สิ้นไปนั้นเอง แต่โลกุตตรทรัพย์นั้นหาประมาณมิได้ เพราะเป็นเหตุแห่งความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงค่ะ ส่วนในข้ออนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ฝึกได้ไม่มีใครยิ่งไปกว่า คือทรงเป็นผู้ฝึกคนได้ดีเยี่ยมไม่มีผู้ใดเทียมเท่าแม้สัตว์อบายเป็นจำนวนมากก็มีโอกาสเข้าถึงธรรมในภพชาติที่ไปเกิดในสุคติดังตัวอย่างค้างคาว500ตัวและน้องกบเป็นต้น ในข้อที่7คือสัทธาเทวามนุสสานัง เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเทวดาในที่นี้รวมไปถึงพรหมทั้งหลายด้วยนะคะส่วนมนุษย์ทั้งหลายที่ได้ตรัสรู้ไปแล้วนั้นมีเป็นอเนกหาประมาณมิได้ในพระพุทธเจ้าที่มีแล้วในอดีตจนถึงปัจจุบันและบุคคลที่สั่งสมบารมีที่จะตรัสรู้ได้ในอนาคตค่ะ พุทธคุณทั้ง9นี้เป็นคุณของพระพุทธเจ้า9ประการหากไม่สั่งสมบุญเอาไว้แล้วนะคะก็ไม่มีโอกาสได้ฟังได้ศึกษาคุณอันประเสริฐเหล่านี้ซึ่งเป็นปัจจัยแห่งปราโมทย์ปีติและที่สุดนั้นคือพระนิพพานค่ะในพุทธคุณ9นั้นพระบริสุทธิคุณคือข้อ1ข้อ3และข้อ9ส่วนพระมหาปัญญานั้นคือข้อ2ข้อ5และข้อ8ส่วนพระมหากรุณาก็คือข้อ4ข้อ6และข้อ7ค่ะซึ่งเราทั้งหลายนั้นได้สวดกันบ่อยๆนะคะว่าอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเดวะมนุสานัง พุทโธภควา เราก็คงมีโอกาสศึกษาในรายละเอียดกันไปเรื่อยๆนะคะ ในพุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณ ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในเรื่องของการสนทนากลุ่มโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ ซึ่งขณะนี้ก็ได้ศึกษาในพุทธคุณ 9 กันอยู่ค่ะ ในลำดับต่อมา ข้อ 2 ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรมว่า พระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ประกอบด้วยองค์ 6 ประการนั้น คือสวากขาโตภควตาธัมโม อันประกอบด้วยพระปริยัติและโลกุตตรธรรม 9 พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว คือตรัสไว้เป็นความจริงแท้ อีกทั้งงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ ประกาศหลักการครองชีวิตอันประเสริฐ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงนะคะ บุคคลใดที่ได้ศึกษาพระปริยัติสัทธรรมนั้น เราจะรู้ชัดว่าการดำรงชีวิตเป็นคฤหัสถ์ก็ตาม พระองค์ได้ตรัสไว้อย่างละเอียดในมงคล 38 และในข้อมูลอื่นๆอีกหลากหลายนะคะ แม้แต่เรื่องการใช้สอยทรัพย์ พระองค์ก็ยังทรงแสดงไว้อย่างละเอียด หากเราผู้ปรารถนาจะตรัสรู้ตามพระบรมศาสดาและหมู่พระอริยสงฆ์แล้ว เราจะเห็นคุณค่าของพระธรรมคำสอนอันประเสริฐที่เป็นปริยัติสัทธรรม ซึ่งแท้ที่จริงก็คือการปฏิบัติของพระองค์และหมู่พระอริยสงฆ์ทั้งหลายที่ได้ตรัสรู้ไปแล้ว จึงทรงแสดงเพื่อเป็นแบบอย่างให้เราทั้งหลายผู้เกิดภายหลังนั้นได้ศึกษาและปฏิบัติตามค่ะ 2. สันทิฏฐิโก อันเป็นผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเอง คือผู้ใดปฏิบัติ ผู้ใดบรรลุ ผู้นั้นย่อมเห็นประจักษ์ด้วยตนเอง ไม่ต้องเชื่อตามคำของผู้อื่น ผู้ใดไม่ปฏิบัติไม่บรรลุ ผู้อื่นจะบอกก็เห็นไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติเองเท่านั้นจึงจะรู้ชัดได้ด้วยตนเอง ในข้อ 3 คืออากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาล คือไม่ขึ้นกับกาลเวลา พร้อมเมื่อใดบรรลุได้ทันที เมื่อบรรลุแล้ว ผลนั้นจะปรากฏทันที อีกอย่างหนึ่งเป็นจริงอยู่อย่างไรก็เป็นอย่างนั้นไม่จำกัดด้วยการว่าเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตนะคะหมายถึงว่าเมื่อเข้าถึงความบริบูรณ์แห่งอริยมรรคมีองค์8ประการแล้วมรรคจิตในลำดับแรกก็คือโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นผลจิตก็จะเกิดตามทันทีนั้นก็คือโสดาปัตติผลสกทาคามิมรรคเกิดขึ้นสกทาคามิผลก็เกิดต่อทันทีไม่มีระหว่างขั้นอนาคามิมรรคเกิดขึ้นอนาคามิผลก็เกิดทันทีไม่มีการระหว่างขั้นอรหัตตมรรคเกิดขึ้นอรหัตตผลก็เกิดทันทีไม่มีการจำกัดการแม้ในอดีตก็เป็นอย่างนี้ในอนาคตนั้นเล่าก็เป็นเยี่ยงเดียวกันค่ะ ข้อ4เอหิปัสสิโก ควรเรียกให้มาดูคือเชิญชวนให้มาชมและพิสูจน์หรือท้าทายต่อการตรวจสอบเพราะเป็นของจริงและดีจริงซึ่งผู้ที่ตรัสรู้ไปแล้วท่านจะรู้ชัดในเรื่องเหล่านี้แม้เราผู้ยังไม่ถึงการตรัสรู้แต่เราก็คงค่อยๆเห็นความจริงอย่างหนึ่งว่าเมื่อมีการศึกษาและปฏิบัติตามแม้ในเบื้องต้นก็ย่อมเป็นที่ตั้งของการละคลายความทุกข์ความเศร้าโศกได้ในบางครั้งบางคราจึงควรที่จะเรียกให้ผู้อื่นนั้นได้มาศึกษาและปฏิบัติตามร่วมกันพิสูจน์ความจริงว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เลิศเป็นของจริงเป็นของแท้เพราะเหตุว่าเป็นสัจจะเป็นความจริงค่ะควรค่าแก่การที่จะศึกษาและปฏิบัติตามเพราะหากสำเร็จประโยชน์แล้วจะไม่มีการหวนกลับไปเป็นอย่างอื่นอีกเลยมีแต่ความเจริญฝ่ายเดียวในข้อ5โอปนยิโก ควรน้อมเข้ามาคือควรน้อมเข้ามาไว้ในใจหรือน้อมใจเข้าไปให้ถึงด้วยการปฏิบัติให้เกิดมีขึ้นในใจหรือให้ใจบรรลุถึงอย่างนั้น หมายความว่าเชิญชวนให้ทดลองปฏิบัติดูด้วยการมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติและสัมมาสมาธิน้อมพระธรรมทั้งปวงเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในใจซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าพระธรรมเหล่านี้จะต้องเกิดที่ส่วนแห่งใจ ซึ่งเป็นชวนะที่เกิดในหัตถยวัตถุของเราทั้งหลาย ส่วนพระนิพพานนั้นต้องน้อมเข้าไปหาพระนิพพานค่ะ เมื่อประพฤติบริบูรณ์นั้นล่ะมรรคจิตก็น้อมไปสู่พระนิพพานค่ะ ความจริงอันประเสริฐเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรานั้นควรประพฤติให้เป็นไปให้เกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะ ข้อ 6 คือปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ อันวินยูชนพึงรู้เฉพาะตน คือเป็นวิสัยของวินยูชน จะพึงรู้ได้ เป็นของจำเพาะตน ต้องทำจึงเสวยได้เฉพาะตัว ทำให้กันไม่ได้ เอาจากกันไม่ได้ และรู้ได้ประจักษ์ที่ในใจของตนนี้เอง ในกุศลที่เป็นโลกุตตระทั้งหลายนั้น เป็นเรื่องของผู้มีปัญญานะคะ หากไม่มีปัญญาแค่ฟังก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะคะว่าธรรมะที่ประกอบด้วย6หมวด อันประกอบด้วยสวากขาโตเป็นต้นนั้น เป็นส่วนของโลกุตตรธรรมทั้งหมด ยกเว้นในข้อที่1นั้นจะประกอบด้วยปริยัติสัทธรรมด้วย แต่2 ถึง 6แล้วเป็นเรื่องของโลกุตตรธรรมแต่เพียงอย่างเดียว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคุณของพระนิพพานนั้นเป็นสิ่งประเสริฐสุดนะคะ และพระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้นเคารพพระธรรมค่ะ พระองค์ไม่สามารถเคารพบุคคลใดๆได้ แต่พระองค์นั้นเคารพพระธรรม คือโลกุตตรธรรม9ส่วนปริยัตินั้นพระองค์เป็นผู้แสดงแนวทางของการปฏิบัติเพื่อให้พวกเราทั้งหลายได้มีโอกาสพ้นจากทุกข์ ในข้อสังฆคุณ9นั้นเป็นคุณของหมู่พระสงฆ์อันประกอบด้วย 1. สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ปฏิบัติดีด้วยศีลสิกขาสมาธิสิกขาและปัญญาสิกขาใช่ไหมคะ ส่วนข้อ2อุชุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติตรง ตรงต่อทางอันประเสริฐค่ะ อันเป็นมัชฌิมาปฏิปทาคืออริยมรรคมีองค์8 3. ญายาปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติถูกทาง 4. สามีจิปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติสมควร 5. อาหุนโยเป็นผู้ควรแก่ของคำนับ คือควรรับของที่เขานำมาถวาย 6. ปาหุนโยเป็นผู้ควรแก่การต้อนรับ 7. ทักขิเนยโยเป็นผู้ควรแก่ทักษิณาควรแก่ของทำบุญ 8. อัญชลิการณิโยเป็นผู้ควรแก่การทำอัญชลีควรแก่การกราบไหว้ 9. อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสะเป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลกเป็นแหล่งปลูกฝังและเผยแผ่ความดีที่ยอดเยี่ยมของโลกนะคะแบบอย่างของบุคคลที่จะก้าวไปสู่ความเป็นอริยะนั้นเป็นสิ่งที่เลิศและเป็นสิ่งเดียวที่เมื่อปฏิบัติตามเยี่ยงอย่างที่ท่านได้ประพฤติเอาไว้เป็นแบบอย่างแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ได้จริงและท่านเหล่านั้นเคารพในพระบรมศาสดาผู้สูงสุดเคารพในพระธรรมคำสอนจึงปฏิบัติตามจนพ้นจากทุกข์ได้จริงมีความขวนขวายและประพฤติตามอย่างต่อเนื่องซึ่งเรานั้นควรที่จะน้อมมาประพฤติให้เกิดขึ้นในตนค่ะส่วนข้อที่สี่นั้นก็คือประกอบด้วยศีลที่พระอริยะชอบใจคือไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทยท่านผู้รู้สรรเสริญด้วยเหตุแห่งไม่ถูกตัณหาและทิฏฐิครอบงำเป็นไปเพื่อสมาธิคือย่อมรู้ชัดว่าศีลเป็นศีลไม่มีอัตตาตัวตนเข้าไปยึดถือด้วยตัณหาด้วยมานะและด้วยทิฏฐิ เมื่อเป็นเช่นนี้นะคะธรรมทั้งสี่ประการนี้แหละ จะเป็นเครื่องบอกได้ว่าเราหมดสิ้นเหตุที่จะไปเกิดในนรกหมดสิ้นเหตุที่จะไปเกิดในกำเนิดเดรัจฉานหมดสิ้นเหตุที่ให้ไปเกิดในแดนเปรตหมดสิ้นเหตุที่ให้ไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตแล้วเราเป็นพระโสดาบันไม่มีทางตกต่ำมีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้านั้นก็คือสามารถก้าวไปถึงความเป็นพระอรหันต์และเข้าสู่พระนิพพานคืออนุปาทาปรินิพพานค่ะเราก็คงไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์นะคะพระบรมศาสดาทรงตรัสไว้แล้วว่าท่านนั้นล่ะต้องพยากรณ์ตนเองแว่นธรรมจึงเป็นสิ่งประเสริฐที่เรานั้นควรศึกษาและน้อมนำมาพิจารณาในตนและประพฤติให้เกิดขึ้นเพื่อก้าวไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นี้ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ